5. ติกันทกีวรรคหมวดว่าด้วยป่าติกันทกี 1. อวชานาติสูตรว่าด้วยบุคคลผู้ให้แล้วดูหมิ่น 141 พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคลห้าจำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลห้าจำพวกไหนบ้างคือ 1. บุคคลให้แล้วดูหมิ่น 2. บุคคลดูหมิ่นเพราะอยู่ร่วมกัน 3. บุคคลผู้เชื่อง่าย 4. บุคคลผู้โลเล 5. บุคคลผู้เขลาหลงงมงาย บุคคลให้แล้วดูหมิ่นเป็นอย่างไร คือบุคคลในโลกนี้ให้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลนะปัจจัยเภสัชบริขารแก่บุคคลใด เขาคิดอย่างนี้ว่า เราให้ผู้นี้รับ ให้แล้วดูหมิ่นบุคคลนั้น บุคคลให้แล้วดูหมิ่นเป็นอย่างนี้แล บุคคลดูหมิ่นเพราะอยู่ร่วมกันเป็นอย่างไร คือบุคคลในโลกนี้อยู่ร่วมกับบุคคลเป็นเวลา2 ปี หรือ3 ปี ดูหมิ่นผู้นั้นเพราะอยู่ร่วมกัน บุคคลดูหมิ่นเพราะอยู่ร่วมกันเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้เชื่อง่ายเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อเขากล่าวคุณหรือโทษของผู้อื่นอยู่ ก็น้อมใจเชื่อโดยพลันทีเดียว บุคคลผู้เชื่อง่ายเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้โลเลเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีศรัทธาน้อย มีความภักดีน้อย มีความรักน้อย มีความเลื่อมใสน้อย บุคคลผู้โลเลเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้เขลาหลงงมงายเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่รู้กุศลธรรมและอกุศลธรรม ไม่รู้ธรรมที่มีโทษและธรรมที่ไม่มีโทษ ไม่รู้ธรรมที่เลวและธรรมที่ประณีต ไม่รู้ธรรมดำและธรรมขาว บุคคลผู้เขลาหลงงมงายเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย บุคคลห้าจำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก อวชานติสูตรที่1จบ